สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันพัฒน์ศรีสมุทร นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ
ดิฉันนางสาวกฤษณา กล้าหาญ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เราสองคนทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บ้านตาลเดี่ยว ตำบลพังงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับท่านประธานคนสวยและเก่งแห่งบ้านตาลเดี่ยวกันนะคะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะแม่สมพร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
นี่ก็คือท่านประธานคนสวยและเก่งของเรานะคะ ขออนุญาตแม่สมพรนะคะ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมพร หาญณรงค์ เป็นประธาน อ่า กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านตาลเดี่ยวค่ะ
อ่าอยากจะให้แม่สมพรนะคะ พาพวกเรานะคะ เยี่ยมชมกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหน่อยค่ะ ว่า
ค่ะ
เรามีกิจกรรมอะไรทำอะไรกันบ้างในวันนี้นะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เรามาถึงกลุ่มกันแล้วนะคะ ทีนี้เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ <chuckles>
ค่ะขออนุญาตพูดเป็นภาษาพื้นบ้านนะคะอ่าก่อนอื่นนะคะขออยากให้แม่แนะนำกลุ่มค่ะว่ากลุ่มเป็นมาจั่งใดมีประวัติจั่งใดค่ะจั่งได้มาร่วมกลุ่มกันทอผ้าในนามกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านตาลเดี่ยวเนี่ยค่ะ
ค่ะ ตอนแรกเนาะค่ะ ก็มีกลุ่มมาแต่ อั่น หลังมาแล้ว แล้ว แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดมาก็เลยว่า เออ อยาก อยากเฮ็ดให้มันดีขึ้นเก่า อยากพัฒนาแนวเราเฮ็ดจาก อ่า ที่ทอเสื่อกกมาแล้วแม่นบ่ค่ะ
อ๋อแต่ก่อนเป็นกลุ่มทอเสื่อกกเนาะ
จ้า จ้ะ ทอเสื่อกกมาแล้วก็เลยมาประชุมกันว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดดีให้กลุ่มของเราย่างไปข้างหน้าได้
ค่ะ
แม่ก็เลยคิดว่าประชุมหมู่ก็เลยว่า
อืม
เออ เราต้องรวมกลุ่มกัน มีกลุ่มอยู่ยี่สิบ เดี๋ยวนี้มีกลุ่มอยู่ยี่สิบสี่คนเนาะค่ะ
ยี่สิบสี่คนค่ะ
จ้ายี่สิบสี่คน <chuckles> แล้วทีนี้ก็เลยมาว่า เออ เราต้องเฮ็ด อ่า ผ้ามัด มัดหมี่ย้อมครามเป็นหยังว่าซั้นว่า
ค่ะ
บัดทีนี้ก็เลยว่า เออ คันซั้นเราก็หาวัตถุดิบที่ว่าจากไสได้ จากทางบ้านไทบ้านไทบ้านเรา
อาค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่เก่าแต่หลังเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้มาสอนมานั่น หาเพิ่น
อ
ไป ไปหาเพิ่น บือกเล่าเพิ่นมาทำ
ม
เอ่อ เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้ เราก็เฮ็ดตามเนาะค่ะ เพิ่นแนะนำมาตั้งแต่เก่าแต่หลังเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ก็คือเป็นองค์ความรู้จากบรรพบุรุษมา
ก็เลยจ้า
สืบกันมาเรื่อยเรื่อยแม่นบ่คะ
จ้า บัดทีนี้ก็เฮ็ดมาก็เลยพากันตั้งกลุ่มก็มาเฮ็ด มาเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ ผู้นั้นมีหน้าที่แบบนั้น ผู้นั้นแบบนี้ก็ตั้งใน ในกลุ่มจ้ะ
อา ค่ะ
เฮ็ดให้มันได้เดินไปข้างหน้า อ่า ก็จัก ก็ ก็เฮ็ดมาโดนเติบแล้วค่ะ แต่ว่าก็ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นจักหน่อยค่ะ
กลุ่มเราตั้งตั้งแต่ปีใดคะ
แต่เก่ามาก็สองพันห้าร้อยห้า ห้า ห้าสิบเนาะ บัดทีนี้ต่อมาจากที่เราเริ่มต้นตรงนี้มัน อ่า ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบสาม ห้าสิบ อ่า ห้าสิบหก ก็เริ่มมา เริ่มมา
ค่ะห้าสิบหก
แต่ว่าก็
ห้าสิบหกนี่เริ่มทอผ้า
จ้าก็เริ่ม
แม่นบ่คะ
เริ่มกลุ่มก่อนค่ะ ยังบ่ทันได้ทอเริ่มเริ่มแบบว่าเราจะเอาจั่งใดดี
อาห้าสิบหกนี่เริ่มเป็นกลุ่ม
แบบนี้ได้บ่ แบบนี้ได้บ่ เราก็มาจากห้าสิบหกมาฮอดห้าสิบเก้า
ค่ะ
เอ่อ ก็เริ่มมา ก็เริ่มมา ก็เฮ็ดมาจั่งซี้เรื่อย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 ล่ะค่ะ
อาก็ทอผ้าปีห้าเก้ามาเป็นกลุ่ม
จ้ะ
บัดทีนี้ผ้าที่เราทอเนี่ยค่ะ เราเอาไปจั่งใดคะ ขายจั่งใด รวมกลุ่มกันขายบ่ หรือว่าขาย ผู้ใดทอแล้วก็ไปขายตามนั้นหรือว่าทอเป็นออร์เดอร์
อ๋อยังบ่ทันได้ถึงกับว่า เอ่อ คันไทบ้านเราเนาะ ก็มีผู้มาสั่งจั่งซี้ก็เฮ็ดตามที่เขาเจ้านั่น
เป็นออร์เดอร์
จ้า คันไปงานไส ถ้าสมมุติมีออกงานออกการก็เอาไปนำค่ะ
ค่ะ
ออกออกไป
อ๋อ เอาไปขายออกร้าน
ไปวางขายค่ะออก ออกไปวางขายร้านเล็กเล็กก่อนค่ะ
อา ค่ะอืม
ก็เฮ็ดไปค่ะ มีผู้มาสั่งก็เอาตาม ตามเขาเจ้าที่เฮ็ด ตามออเดอร์ที่เขาเจ้าบอก
อืมค่ะ
จ้า
อา ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้แม่แนะนำลายผ้าที่แม่คิดว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านตาลเดี่ยวเราแหน่ค่ะ ลายใดที่เด่นเด่นที่สุดเลยค่ะแม่
ค่ะ แม่ก็คิดว่าลายที่ เอ่อ นุ่งอยู่นี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็น
ลายอิหยังคะ ชื่อลายเนี่ย
ลายศิลามณีค่ะ
ลายศิลามณีเนาะ
เอ่อ มันเป็นจุดเด่น
ค่ะ
จุดเด่นก็อยู่ที่ลายของมันล่ะค่ะ ลายของมันจะสวย
อืม
สวย อ่า กว่าทุก ทุกลายที่เฮ็ดมาน่ะค่ะ
ค่ะ แม่นบ่
แต่ว่ามันก็เป็นผ้า ผ้านี่เราต้องใช้ผ้านิ่ม ผ้าหยังจั่งซี้ ด้าย ด้ายที่มาเฮ็ดน่ะ
ต้องเป็นด้ายเกรด
มันต้องเป็นนิ่ม
บ้านเราคือใช้ด้ายเกรดดีที่สุดว่าซั้นเถาะ
จ้า
แม่นบ่ค่ะ
จ้าๆ เพราะว่านุ่งไปมันจะได้อ่า
อืม
สปริงตัวไหมค่ะ แบบมันจะเป็นแบบ เราที่ว่าเรานี่จั่งซี้มันจะนุ่มไหมค่ะ
แบบ แบบที่หนูใส่อยู่ตอนนี้ สวมอยู่ตอนนี้ คือเขาเอิ้นว่าผ้าอิหยังคะนี่
ลายศิลามณี
ลายศิลามณีกี่
จ้า
เขาเรียกว่าอะไร กี่สกอ ตะกอ
จ้า สี่สกอค่ะ
สี่สกอ
สี่สกอค่ะ
อา อันนี้คือสี่สกอนะคะ
จ้า
ผ้าผืนนี้งามงามค่ะแม่หนูมักเลยเนี่ยโอ้ยสีฟ้าใส่วันศุกร์พอดีเลย
จ้า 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 ๆ
ค่ะผ้าสวยๆแบบนี้เรามีขั้นตอนการทอแบบใดแม่พาไปเบิ่งแหน่ค่ะ
จ้าเดี๋ยว จ้า เชิญทางนี้เลยค่ะ
อ่า แม่ประธานคะ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะคะของการทอผ้าเลยแม่นบ่ค่ะ
จ้า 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 จ้า
อันนี้คือเราเฮ็ดหยังอยู่ค่ะ
อ่า เรากำลัง ภาษา เอ่อ คน คันแม่นภาษาโบราณแต่กี้สิว่าเล็งเดะเนาะ
เลงอืม
แต่แต่เดี๋ยวนี้เป็น เป็นคนค่ะ เป็นคน
คน
จ้า
อ่า ค่ะ เป็นเส้นด้ายเนาะค่ะเนาะ
จ้า เป็นเส้นด้ายเป็นเส้นด้าย
เป็นเส้นด้ายค่ะ ถ้าเอามาเรียง
จ้า
บ่ค่ะ ถ้าเอามาเรียงเนาะ
จ้า
ค่ะ
เป็นลำเป็นลำ
เป็นลำ
เรียงเรียงให้มันเป็นลำ เป็นลำ เราค่อยสินับได้ว่ามีตัวนั้นมันสิออกจากนี่
อืม
มันสิมีจักลำ จักลำน่ะจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม โดนบ่ค่ะเฮ็ดตัวนี้
บ่จ้ะ
ค่ะ ประมาณจัก อ่า ชั่วโมงได้บ่ที่แล้วนี่
คันผู้นั่นก็สิประมาณนั้นล่ะ
แล้ว ค่ะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
เขาเอิ้นว่าการค้นด้าย
คนด้าย คนด้ายขั้นแรกค่ะ
ค้นด้ายค่ะอันนี้
ขั้นแรก
ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนแรกค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ต้องค้นด้าย ค้นเสร็จแล้วเนาะ ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
จ้ะ
อันนี้คือขั้นตอนหยังค่ะ
ขั้นตอนที่สองค่ะ
อืม
ขั้นตอนที่สองนี่ที่
ค่ะ
ที่เพิ่นค้นว่าเป็นลำ เป็นลำนี่มันก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ
เป็นลำแล้วเนาะ
ต้องจับให้มันได้
อืม ค่ะ แล้วก็มามัดเนาะ
จ้า ก็มามัด
ค่ะ
ขึ้นลาย
ขึ้นลายเนาะเริ่มเริ่ม
ค่ะ ขึ้นลายไว้
เริ่มต้นการขึ้นลายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โอ้ การมัดนี่ก็ใช้เชือกฟางเรามัดได้เนาะ
จ้า เชือกฟางค่ะ
จ้ะ ค่ะ ง่ายๆเนาะ
ค่ะ
โอ้ ค่ะ ต้องใช้สมาธิพอสมควรนะคะ อะค่ะ อ่า เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งได้ค่ะ ค่ะ
ต้องใจเย็น
ใจเย็นค่ะ ค่ะ
ค่ะ อ่า ขั้นตอนที่สามเนาะค่ะ ก็จะมาเป็นมัดค่ะ มัดลาย
อ่า วิธีการมัดนี่เฮ็ดแบบใดแหน่ค่ะนี่
ใช้เชือกฟางจ้ะมัด
อ๋อ ค่ะ แบบนี้เนาะ
จ้ะ
ค่ะ เชือกฟางค่ะ
ก็
ค่ะ ฉีกออก
ฉีกออก
ค่ะฉีกออก
กะว่ามันพอดีแล้วจ้ะ
ค่ะ
ประมาณเกี่ยวได้
ลายนี้ ค่ะ ลายนี้เรา เรา เราทำลายไว้เนาะ ค่ะ
ทำเส้น
ทำเส้นไว้นะคะทำเส้น
กะ ให้มันตรงค่ะ
ทำเส้นไว้ให้ตรงเป็นลายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้เชือกฟางมามัดตามลายที่ทำเส้นไว้
ค่ะ
ทำลายในด้ายค่ะ เอา
ค่ะ
อันลองสาธิตให้มึงหน่อยค่ะว่ามัดแบบใด
เอ่อ ข้อนี้เขาเรียกข้อน้อยเนาะจ้ะ ประมาณเกี่ยวประมาณจักสี่ห้า
อืม ค่ะ
เทื่อ
หยิบขึ้นมาค่ะ
จับคอ
หยิบขึ้นมา หมุนนะคะ หมุน โอ้ดึงตึงพอสมควรค่ะ
ล็อกข้อ
เอาให้แน่นเลยค่ะ
ล็อกขอบ
ค่ะ
เอาให้แน่นเลย เพราะว่าเวลาเราย้อมนี่ เราย้อมนี่มันสิกินเข้าทางใน มันจะเป็นลามไปบ่สวย
อืม ค่ะ มัดต้องมัดให้แน่นนะคะ มัดให้
ค่ะ
จ้ะ
แน่นๆค่ะ
ให้แน่นเลยค่ะ ถ้าหลวมนี่มันก็เวลาเราไป เอ่อ ย้อมไปหยังมันก็สิแตกสิหยัง เราก็เลยมัดให้แน่นที่สุดแล้วดี
ต้องมัด
แม่น
เลยค่ะ
ให้แน่นค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
จ้ะ
ทำไปทีละ ข้อละข้อค่ะ
ทีละข้อ
ทีละข้อนะคะ นี่ค่ะ
เราจะเริ่มจากทางนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ โอ้ ต้อง ต้องใช้
เริ่มจาก
ต้องใช้ความรักและก็ความพยายามมากนะคะที่
ตีนซิ่น
ที่จะสร้างสรรค์ลายให้ได้เป็นผ้าถุงสวยๆเนาะ
ค่ะ
เออ โดนปานใดค่ะ เนี่ยใช้มัดนี่โดนปานใดนี่
ก็ ประมาณอาทิตย์ล่ะค่ะ คัน
อาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ อาทิตย์หนึ่งเนาะ
เพราะว่าก็เทิงทำงานบ้านงานหยังเนาะ เวลาว่างเราก็จั่งเข้ามามัดจ้ะ
อืมใช้เวลาว่างค่ะ เป็น เป็น เป็นการ อ่า มาอยู่กับงานที่ชอบเนาะ อะค่ะ
ค่ะ เวลาว่างจ้ะ
สร้าง สร้างสรรค์ความสวยความงามเนาะค่ะ อืม นี่คือมัด มัดเสร็จแล้วนะคะ
จ้ะ
มัดเสร็จแล้ว มัดเสร็จแล้วไปทำยังไงต่อคะ
ก็ ก็สิได้เอาไปย้อมไหมค่ะ
เอาไปย้อมเนาะ
ย้อมครามค่ะ ย้อมคราม เอาไปย้อมคราม
ค่ะ
นี่ค่ะ
ไปค่ะ ไปย้อมครามกันค่ะ
ไปไปย้อมครามจ้ะ อันนี้คือต้นครามเนาะค่ะ ต้นครามที่เราเอามาย้อม ย้อมเป็นผ้า เป็นครามออกมาก็จะเป็นผ้าถุงแบบนี้ ย้อมคราม มัดหมี่ย้อมคราม คือนี่ต้นครามนี่ต้นหลักของมันเลยค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า เราก็เอาไปเกี่ยวแล้ว เราก็เอาไปมัด มัดแล้วเอา เอาไปแช่นะคะ แช่ให้มันออกสีเป็นสีเหมือนครามที่เราใส่อยู่นี่แหละค่ะ มันก็จะเป็นจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ
ต่อไปเราสิมาเบิ่งเรื่องกระบวนการย้อมครามนะคะ ว่าย้อมแบบใดมันค่อยออกมาเป็นผ้าครามให้เราสวย ให้เราใส่สวยแบบนี้น่ะค่ะ อ้าว ขอแนะนำผู้ที่ อ่า สาธิตกระบวนการค่ะ พี่ฝนนะคะ แพทย์ฝนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เอาพี่ฝนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าอันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ อ๋ออันนี้นะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อครามนะคะ เป็นตอนคราม ตอนครามนี่มันสิเกิดจากหนึ่งอะ คือเราเอาต้นครามเนี่ยของครามน่ะ กิ่งก้าน เอาไปแช่น้ำผสมกับปูนขาว แล้วก็จะหมักประมาณอยู่คืนหนึ่ง แล้วก็เอามา มันก็จะได้ตกตะกอนออกมาเป็นเนื้อครามนะคะ ค่ะ สำหรับ
อืม
ขั้นตอนในการย้อมนะคะ เราก็จะเอาเนื้อครามตัวนี้แหละค่ะ ผสมกับน้ำด่าง
น้ำด่าง
น้ำด่างนี่คือเป็นน้ำไอ้ที่เรา อั่น ไอ้เกิดจากการที่เราเผาขี้เถ้า แล้วมายัดเอาน้ำแล้วให้มันเป็นน้ำด่างนี่ค่ะ
ค่ะ
น้ำด่างจะเป็นประมาณนี้นะคะ
อืม
นี่คือน้ำด่าง
น้ำด่างค่ะ
ค่ะ ในในส่วนผสมของครามนี่ก็จะมีอยู่ในน้ำของมันนี่บ่แม่นว่ามีแต่น้ำด่าง มันก็จะมีอ้อย
อ๋อ
มีขมิ้นน่ะค่ะผสมกัน
ค่ะ
เพื่อจะให้มันเกิดเป็นเนื้อคราม ครามนี่ทุก
อืม
ไอ้เวลาครามค่ะ นี่คือ ค่ะ อันนี้คือครามแท้มันจะเป็นจั่งซี้ เพราะว่าถ้าเราสังเกตเบิ่งว่าเวลาเราจะย้อมนี่ มันจะมีฟองอากาศนะคะนี่ คือนี่ อันคือมันจะใช้ได้เลยถ้ามันมีฟองอากาศ
อืม
เพราะว่าครามนี่มันสิเปลี่ยนสีตามอากาศ เป็นเขาเอิ้นว่าออกซิเจนเนาะเนี่ยค่ะอันนี้คือน้ำครามแท้ๆเลยนะคะนี่
อืม
เนี่ยเวลายามมื้อเช้ามาเราบ่ได้คันเราบ่เฮ็ดเราก็ต้องโจกมันไว้
ค่ะ
โจกเพื่อจะให้ให้มันปรับสภาพ
ค่ะ
ปรับสภาพให้มันโดนอากาศค่ะให้มันโดนอากาศ
อืม
เนี่ยเราสังเกตเบิ่งว่าเนี่ยเห็นบ่มันเป็นฟองสีเนี่ยค่ะสีออกสีคล้ำๆ
เออ อืม อืม
เนี่ยค่ะมันก็ไอ้ครามนี่มันจะมีหลายแบบว่าถ้าเราความเข้มมันจะอยู่ที่หม้อมันจะมีหม้อที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะคะเนี่ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวได้คุณยายเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เนี่ยค่ะนี่มีนี่ละถ้าย้อมมันจะเป็นจังซี่นะคะหม้อหม้อที่แรกนี่มัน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 จะบ่ได้ออกมาเป็นสีครามนะคะนี่
ค่ะ
มันจะออกเป็นสีเหลืองนี่คือแสดงว่าครามครามมันได้ที่แล้วมันจะเป็นสีเหลืองแล้วเราก็จะย้อมมันเรื่อยๆนี่ค่ะหม้อที่หนึ่งเราก็จุ่มลงไปเราพอดีจุ่มได้ที่แล้วเราก็เอาไปผึ่งเนี่ยค่ะเนี่ย
เอาไปผึ่ง
แม่นค่ะเนี่ยถ้ามันโดนอากาศมันจะออกเป็นสี
อืม อ๋อ
เนี่ยค่ะมันจะเปลี่ยนสีเห็นปะ
ออกเป็น อา ออกเป็นสีคราม
แม่นค่ะมันจะเปลี่ยนสีเลยเนี่ยเป็นธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะค่ะคือมันเกิดขึ้นมาเป็นธรรมชาติแบบเนี่ยถ้ามันโดนอากาศปุ๊บมันจะเปลี่ยนสีปั๊บเลย
ค่ะ
นี่แหละค่ะอันนี้คือคือหม้อที่หนึ่งถ้าเราบ่อยากได้เข้มเนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นนะคะมันจะเป็นมาเรื่อยๆเห็นปะ
ค่ะ ถ้ามันแห้งมันจะเป็นสีนี้
อ
แม่นค่ะเนี่ยเนี่ย
ื
ถ้ามันแห้ง
ม
เนี่ยใช่เนี่ยค่ะ
ออกมามันจะเป็นสีนี้
ค่ะ
มันจะเข้มมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะคะว่าเราสิมักสีจั่งใดน่ะ
เข้มขนาดใด
แม่นค่ะนะคะแต่ก็จะมีนะคะที่ที่ย้อมแล้ว
อืม ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้ประมาณหม้อที่สี่เอามาเลยค่ะอันนี้สิหม้อที่สี่เนี่ยเราก็แช่ไว้จั่งซี้ล่ะ
อืม
ค่ะเราก็พยายามขยำขยำไอ้ไอ้ไอ้ที่มัดไว้นี่คือมันจะเป็นลาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าที่นี่มันจะออกสีครามอันนี้คือนี่ย้อมเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะนี่นะคะคือผ้าย้อมคราม
อืม อืม
ครามมาตรงกลางมันจะเป็นครามอินทรีย์เขาเอิ้นว่าครามอินทรีย์บ่ได้ผสมหยังค่ะโอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
ย้อมเสร็จเราก็จะเอามาตากมาผึ่งให้มันแห้ง
โอ้ค่ะ อา อันนี้คือที่ไปย้อมแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
อันนี้คือย้อมคราม
จ้ะ ย้อมคราม
อา ครามแท้หอม ๆ เลยนะคะ
อือ ค่ะ
ย้อมคราม
บัดทีนี้ย้อมเสร็จแล้วเนาะค่ะ
อา
ขั้นตอนต่อไปก็คือตรงนั้นค่ะ
ค่ะ แกะ
ไปแกะ
เขาเอิ้นเรียกว่าแกะ
แกะ อ่าแกะฟางอ่าไปแกะฟางออก
ค่ะแกะฟางออก ค่ะ
ค่ะ หลังจากย้อมมาแล้วนะคะ เราก็มาแกะ แกะนี่ก็คือ เอาเชือกฟางที่ที่เรามัดแน่นแน่นแล้วเราก็มาแกะ มันสิเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้ามัดบ่แน่นมันก็สิเข้าคอนะคะ มันก็สิบ่ลายมันสิบ่งาม
อืม
เวลาไปตำมันก็สิบ่หั่นนะคะ เขาเอิ้นว่ามีมันหั่นค่ะ อันนี้คือมีดอกรักราชกัญญานะคะนี่มีมีของอั่นลายพระราชทานเพิ่นราชทานมาใหม่นะคะดอกรักราชกัญญา ดอกรักนี่หมายถึงความรักจงรักภักดีค่ะ อันนี้คือรูปหัวใจ หัวใจนี่คือรูปเอ่อ ใจรักเนาะค่ะรักรักในเอ่อสิ่งที่เราจะ มัดสิทอสิเฮ็ดลายมีลายเอกลักษณ์ ค่ะมันสิมีเอกลักษณ์ของมัน ลายดอกรักนี่สิมีเอกลักษณ์คือดอกดอกรักคือความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่คือลายของมีมีเจ้าค่ะ
ค่ะ ย้อมแล้วนะคะไม่แก้ด้ายออกนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนี่เขาเอิ้นว่าขั้นตอนหยังคะ
ปั้นค่ะปั้นเป็นหลอดแล้วก็ไปทอเป็น
ปั้น ปั้นเป็นหลอด
ผืนค่ะ
ผืน
ค่ะ ปั้นเป็นหลอดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อ้าว ค่ะ ปั้นให้เบิ่งแหน่ค่ะ อืม
ปั้นเป็นหลอดค่ะ
ค่ะ ด้ายห้ามขาดนะคะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
ทำใจเย็นๆ
ค่ะ
ค่ะ คอยทำไปค่ะ อืม
ปั้น ถ้าได้เต็มหลอดแล้วก็
ค่ะ
เอาออกค่ะ
ตัวนี้เพิ่นเอิ้นหยังค่ะแม่ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นหยังตัวนี้นี่
ในค่ะ
ในนะคะ
ในปั้นค่ะตัวนี้เป็นเอิ้นกงค่ะ
ในปั่นเนาะ อ๋อ ค่ะ คนสมัยใหม่เฮ็ดบ่เป็นแล้วเด้อนี่
บ่ค่ะตาโบหลอกโบราณตาปูตายาเพิ่นเฮ็ดไว้ค่ะ
แม่นบ่ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จนเก่าจนว่าถลอกก็
ค่ะหายากเดะนี่
ยัง อนุรักษ์ไว้คือเก่าค่ะ
ค่ะ อืม บ่เห็นแล้วแหม เดี๋ยวนี้แหมค่ะ
ค่ะ
บ่เห็นแล้วตัวนี้
บ่เห็นบ่มีแล้วหายากแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
นี่พอดีเต็มหลอดแล้วก็จะมาปลดห้อยห้อยเป็นพวงไว้จ้ะมันจะได้
ค่ะ อ๋อ
ต้องเรียง
ลายมันจะได้ถูกตำค่ะ
ค่ะเต็มหลอดเออค่ะ เป็นพวงแบบ
หัวหน้ามัน
เวลา
นี้เนาะ
มันต้องเรียงเลยค่ะ
เฮาปั้นแล้วเฮาก็เลี้ยง
ถ้าเราเรียงผิดก็คือ
อ๋อ
เลี้ยงผิดลายมันก็จะบ่เข้ากันค่ะ
ผิดเลยจ้ะ ถ้าเราเรียงผิดมันจะผิดลายเลยจ้ะ
อ๋อ แบบนี้นะคะ
ค่ะ
เออ เพิ่งรู้
ค่ะ
<chuckles>
ถ้าเรียงผิด
ได้หลอดได้
เรียง
ปุ๊บ
ก็คือเอาไปห้อยไว้เป็นไปเป็นแถวกันจนจนหมดจนหมดเสร็จค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเฮาเลี้ยงหลอดบ่ถูกลายมันก็จะบ่เข้ากัน
ค่ะ ค่ะ ผิดลายไปเลย
ค่ะ
เอ่อ อันนี้ต่อมาเฮ็ดเบิ่งซุอย่างแล้วเนาะค่ะ ก็นี่คือขั้นตอนสุดท้ายที่สิได้ทอเป็นผืนค่ะ เราก็ต้องสืบ บ้านเราเอิ้นว่าสืบหูกซะก่อนเนาะค่ะสืบหูก
สืบ สืบหูกแม่น เราก็ดึงเส้นลงมา
เรียงทีละเส้นเลยจ้ะ
เราก็มามัดด้ายใส่กัน
อืม ค่ะ
มันจะได้บ่หลุดเวลาเราออกไปใส่กี่ใส่โฮง
กี่ อ่า
เราก็มัดด้ายให้มันแน่น ดึงบ่หลุดเดะเนี่ย ถ้าเรามัดบ่แน่นมันก็จะหลุด เวลาเราเอาออกกี่
ใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเลยค่ะ
แม่น
ทีละเส้น เส้นเล็ก ๆ <chuckles> เฮ็ดจนที่สุดที่สุดสิได้ได้แต่ละขั้นตอนนี่
<chuckles> ทีละเส้น
โอ้โฮ
แม่น นี่เราต้อง
ถ้าผู้บ่อดทนอีหลีเฮ็ดบ่ได้ล่ะจ้ะ ต้องใจรักในงานจั่งซี้
แม่น
ก็จั่งสิสำเร็จไปได้เนาะ
อืม
<chuckles>
เดี๋ยวสิได้เป็นผืน
จ้าสั่วสิได้เป็นผืน
ถ้าเรามัดบ่แน่นมันก็จะหลุดไป เวลาเราออกกี่ออกโฮง เราดึงจั่งซี้มันก็บ่หลุดเดะ
ค่ะ จ้า ทำ ทำอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะได้ไป
ใส่กี่
เข้ากี่ ใส่กี่แล้วเราเอาตัวที่ทอ เอ่อ ปั่นไว้หั้น มาตำเลยค่ะบัดทีนี้ มันก็จะได้เป็นผืนออกมาอย่างที่เห็นนี่ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ หลังจากที่ เริ่มตั้งแต่การปั่นเส้นด้ายนะคะ การมัดลายนะคะ การย้อมค่ะ การผึ่งนะคะ การตากค่ะ การแกะลายนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็มากวักเข้าเส้นด้าย ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนกำลังจะสวยแล้วค่ะนะคะ เรามาดูเลยค่ะ จะได้ผ้าสวยๆแล้วค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ อันนี้คือกระบวนการ
ทอค่ะ
ทอผ้านะคะทอผ้า
อือ ที่ได้ออกมาลายสวยสวยก็นี่ล่ะค่ะ
ค่ะ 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 อันนี้มือนี้ลายหยังคะนี่ตัวนี้
ลาย อ่า ลิซ่าล่ะค่ะ
ลายลายหนักไตรเครือค่ะจะ
จ้า
กำลังเป็นที่ต้องการของอ่าผู้ค่ะ
จ้า ลูกค้า อือ
ผู้ที่สวมใส่ที่นิยมผ้าไทยนะคะ
จ้า
อืมโอ้ต้องใส่จักมือค่ะนี่เฮาทอประมาณสองเมตรเนาะ
จ้า
ค่ะ
มัน มันก็แล้วแต่ความขยันของคนเนาะ
ค่ะขยันสุดนี่นะ
แนวเรา ขยันสุดนี่มื้อละผืนได้บ่บ่ได้
มือละผืน
บ่ได้ บ่ได้ สอง ประมาณสาม
สามมือ
สามมื้อ
ค่ะสามมือต่อผืนนะคะ
จ้า จ้า สามมื้อต่อผืนจ้า
ค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลายผ้าสวยๆแบบนี้ค่ะนะคะ ผ้าไทยใส่สนุกนะคะผ้าคามบ้านตาลเดี่ยวค่ะ
อืม
ค่ะขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะ แนะนำท่านผู้หญิงสวยและเก่งอีกท่านหนึ่งของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตำบลพังงูนะคะ ก็คือท่านรองประธานคนสวยค่ะ แม่หนูแปงนะคะ ขออนุญาตแม่หนูแปงนะคะ แนะนำกับของกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหนูแปง ศิริบุญมีค่ะ เป็นรองประธานกลุ่มค่ะ ค่ะ สิมาแนะนำลายหมี่ของกลุ่มเนาะค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่ม อันนี้เพิ่นเอิ้นลายนาคสนค่ะ นาคต้นสนค่ะนี่ค่ะ นาคต้นสน แล้วก็อันนี้ ต้นสนน้อยค่ะ ต้นสนน้อย อันนี้เป็นลายดอกแก้วค่ะ ลายดอกแก้ว มันก็เป็นของประจำกลุ่มเหมือนกันจ้ะ
อ๋อ ต่อมาเนาะค่ะ นี่ก็เป็นลายสนคือกันค่ะ แต่ว่าเป็นสนนาค ก็แล้วแต่เราสิหยิบใส่ดอกค่ะ ผู้ใดมีความคิดจั่งใดก็เอาใส่ในสนนั้นค่ะ ต่อมานี่ก็เป็นลายโบราณเนาะค่ะ โบราณนี่ก็เฮ็ดมาแต่ แต่พ่อและแม่เราอะค่ะ เฮ็ดมาสืบทอดกันมา ทะ ทุน รุ่น รุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวนี้ลายโบราณนี่ก็เป็นที่นิยมของ อ่า ลูกค้าต่างต่างเนาะค่ะที่มาสั่งก็เลยว่าจะคิดเฮ็ดลายนี้อีกต่อไปจ้ะ <chuckles>
จ้ะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็นลายทั่วไปค่ะ ผู้ใดอยากได้ลายใดมักลายใดก็มาสั่ง
ของ ค่ะ
ก็ตามใจลูกค้าค่ะ
อืม มันเป็นลายของกลุ่มที่คิดค้นกันขึ้นมาหลากหลายค่ะ แล้วแต่สิมักแบบใดก็เบิ่งได้เลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะอ่ากลุ่มนะคะแม่บ้านกลุ่มเกษตรกรบ้านตาลเดี่ยวนะคะตำบลพังงูอำเภอหนองหานนะคะที่ได้ความให้ความอนุเคราะห์กับสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะในการมาเมืองกระบวนการนะคะทอผ้าในมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะได้รับความรู้มากเลยนะคะว่ากว่าสิออกมาเป็นผ้าฝ้ายสวยๆผืนหนึ่งนี่นะคะต้องผ่านกระบวนการใดมาแน่นะคะอ่าค่ะก็สำนักงานเกษตรอำเภอหนองหานนะคะรายการเกษตรอุดรออนทัวร์นะคะก็ขอขอบคุณนะคะท่านกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไว้ณตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ